อืม
อืม
ก็นะ
เกลือ เดี๋ยวพี่จะลงจอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนกลางวันพี่ไปพี่ไปงานชาวบ้านอีกแล้วพี่พี่เป็นสสสอบตกเป็นผู้แทนนอกสภาแต่พี่จะต้องไปงานศพงานบวชงานแต่งทุกแทบทุกวันอยู่แล้วติ่งคนรู้ดี
อ๋อเหรอ ไม่แต่ขอบ ขอบคุณมากพี่ที่มาคุยกันวันนี้คือส่วนหนึ่ง
ไม่ไม่ ถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสพาพี่พาพี่หนุ่มนะกับคุณมาริกด็อกเตอร์มาริกาเนี่ยไปเป็นไปเป็น guest นะไปเป็นกรรมการนะรู้ไหมใครโสด เอ็งอย่าเอาพี่ไปเป็นไปเป็นไอ้ตัวนั้นนะไม่ได้เมียกูไปตามไปตบเลยไม่ได้หรอก
ไม่เอาจริงๆวันนี้ผมคุยอะผมมีความสุขนะเพราะมันเหมือนอารมณ์เราคุยกันเองในแบบที่แบบลุงป้าคุยกันน่ะ <laughs> ที่
นิด นิดนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไป
ที่แบบ
นิดนึง
จะไม่ได้ป้านะ
นิดนึง เต่งจ๋าเต่งจ๋าเกลือน้องรัก คือผมเนี่ยอยู่ฝ่ายเสื้อแดงมาโดยตลอด
ใช่
แต่ผมไม่ใช่คนเอาพูดตรงๆด้วยความเคารพผมไม่ใช่คนเสื้อแดง ผมเนี่ยอยู่พรรคของคนเสื้อแดงสนับสนุน นะฟังนะแต่พอวันเนี้ยผมมาคุยกับคุณสองคนเนี่ยตอนนี้ผมจะกลายโดนกล่าวหาเป็นสนิมเป็นเสื้อเหลืองผมก็สุดท้ายแต่ขอประทานโทษช่างแม่งมัน
ไม่เอาจริงๆเพราะว่าผมเองผมก็รู้สึกว่าจะเรียกผมอะไรก็ได้จะเรียกผมอะไรก็ได้
ไม่สนผมไม่แคร์ ผมเนี่ย ตระกูลอยู่บำรุงของผมเนี่ยเทิดทูนชาติ ศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดณวันหนึ่งตอนนี้ผมอยู่ตรงนั้นและตอนนี้ผมออกมาอยู่ตรงนี้ ผมก็จะเป็นตระกูลอยู่บำรุงที่ดูแลรับใช้พี่น้องประชาชนชาวฝั่งธนบุรีและ ทั่วๆไปอ่ะถ้าเกิดใครเดือดร้อนแล้วผมมีความสามารถช่วยต่างจังหวัดได้ผมมาช่วย ยินดีรับใช้พี่น้องประชาชนขอบคุณน้องเกลือขอบคุณเพื่อนติ่งมาริกา
ครับ
ได้ ขอบคุณมากแล้วเจอ
แล้วเชื่อไหม
โอเค
กัน
คลิปที่เราคุยกันเนี่ยมันจะต้องมีบางช่วงบางตอนนะมีคนตัดต่อไปยินดี ถ้าทำอะไรไม่ดีพวกเราว่าเตรียมฟ้องมัน
เป็นงี้ ไม่เป็นไรนี่เราไม่ได้เราก็ไม่ได้พูดอะไรเสียหายนี่
ไม่แล้วแล้วเต้นเต้นยังไงเต้นยังไง
อืม
เต็งเธอไปหาคลิปนั้นส่งมาให้ฉันดูหน่อย
ได้ได้เอาไปหาก่อน
เดี๋ยวฉันส่ง ฉันส่งบ้านเขียวฉันไปในโทรศัพท์เธอเรายังไม่มีไลน์กันเรามีแต่โทรศัพท์
โอเคได้ครับพี่พี่
ขอบคุณ ดรมาริกามอลลี่นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณน้องเกลือนะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่พี่นะครับวันนี้สนุกสนาน
ทุกคนนะครับ
สวัสดี
มากครับขอบคุณครับ
ฝากสวัสดีแล้วก็ระลึกถึงคุณพ่อแล้วก็พี่โต้งด้วยค่ะ
ไปว่า จ้าจ้าจ้าโอเคจ้าจ้าวันนี้ลาไปครับทุกท่านสวัสดีครับวันนี้สนุกมากครับ
จ้าโอเค ลาก่อนครับสวัสดีครับงั้นเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมก็จะลีไปนอนแล้วเหมือนกันพรุ่งนี้ผมถ่ายไปต่อตอนเช้าครับ
โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวดรมริกาจะไลฟ์ต่อที่ช่องดรมริกาใครมาก็มาได้
ไอ้เดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวตามไปดู
จ้า
ไปเดี๋ยวจะเป็นช่วงไลฟ์ขายของแล้ว ขอบคุณมากค่ะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
จ้า
อ่ะทุกคนความสนุกสนานบานตะถืด อ่ะทุกคนสวัสดีอ่ะเราอยู่เมื่อสักครู่ก็เป็นบรรยากาศแบบ ใช่ไหมเพื่อนๆสนุกไหม สนุกไหมมีอะไรที่ทุกคนอยากจะถามแต่ไม่ได้ถามไหม มีอะไรที่ทุกคนอยากจะถามแต่ไม่ได้ถามไหมล่ะ คือฉันจะบอกเธอ อะไรเรื่องหนึ่งนะ คือ จริงๆแล้วอ่ะ บ้านอยู่บำรุงเนี่ยเล่าสั้นๆคุณเฉลิมเนี่ยเขาเป็นตำนาน นะ ในทะเลมีฉลามในสภาต้องมีเฉลิมเขาเป็นเจ้าของตำนานนี้ แล้วก็ พ่อของคุณวันเนี่ยคุณเฉลิมเนี่ย เขาจะเป็นนักการเมืองมาตลอดฉันจำไม่ได้ว่าตั้งแต่ตอนไหนแต่ตั้งแต่ฉันเกิดมาเป็น ฉันเกิดมาเป็นมนุษย์จนกระทั่งรู้เรื่องรู้ราวฉันก็เห็นเฉลิมอยู่บำรุงในสภาตลอดมีสองคนที่ทุกคนจะต้องเห็นตลอดสมัยก่อนเนี่ย หนึ่งสมัครสุนทรเวช สองไตรรงค์สุวรรณคีรีสามเฉลิมอยู่บำรุง เนี่ยประมาณเนี้ยสี่ชำนิศักดิเศษห้าในชวนหลีกภัยสามเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็คุณเฉลิมเนี่ย พอหลังจากทำการเมืองมาสักพักหนึ่งเนี่ย คือฉันฉันคือฉันฉันไม่เอาไม่อยากจะย้อนตำนานไปนานนะนะเอาตำนานเท่าที่ฉันจำได้ก็คือพรรคก่อนที่จะมาอยู่พรรค ไทยรักไทยเพื่อไทยอะไรพวกนี้คุณเฉลิมเคยอยู่พรรคสุดท้ายก่อนที่จะมาอยู่กับคุณทักษิณเนี่ย คือพรรคความหวังใหม่ ของพลเอกชวลิตยงใจยุทธหลังจากนั้นเนี่ยพอคุณทักษิณมาทำพรรคเนี่ยเขาก็เลยเกิดการคล้ายๆเทคโอเวอร์พรรคความหวังใหม่มาทั้งดุนเลยอ่ะ คนก็ไหลมาอยู่พรรคไทยรักไทยแล้วก็เลือกตั้งปีสี่สี่จากนั้นปุ๊บก็โอเคเกิดปัญหา story ตามมาอย่างที่เห็นนั่นแหละจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อพรรคเปลี่ยนไปไปเรื่อยๆใช่ไหมจากไทยรักไทยเป็นพรรคพลังประชาชนจากพรรคพลังประชาชนเป็นพรรคเพื่อไทยจากพรรคเพื่อไทยก็อะไรต่างๆพวกนี้เขาก็อยู่มาตลอดเลยนะแล้วก็พออยู่จนกระทั่งเอาลูกชายมาลงสสอ่ะ เออก็ลงสังกัดพรรคนี้มาโดยตลอดเลยอ่ะ เออพวกฉันก็เลยได้มีช่วงเวลาที่ไปตามทำคงทำข่าวกันไง เออประมาณนี้ เออ จากนั้นปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นพอวันวันหนึ่งเนี่ยก็ไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าคุณเฉลิมกับลูกเนี่ยจะออกจากสังกัดคุณทักษิณเพื่อที่จะไปอีกพรรคหนึ่งแต่อันเนี้ย เท่าที่ดรมริกาเข้าใจนะฉันคิดว่าสำหรับคุณเฉลิมเนี่ยน่าจะเต็มกลืนแล้ว